มาม่าต้มยำหม้อไฟมาม่าต้มยำหม้อไฟมาม่าต้มยำหม้อไฟร้านแคนนาบิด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 อยู่ทางเดินระหว่างใบหยก1ไปใบหยก2บ้านเลขที่ 120/112 จ้า เปิดทุกวันมีที่นั่งกินนะจ๊ะ 10 โมงเช้าถึง6 โมงเย็น 10 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นนะจ๊ะ จันทร์ถึงอาทิตย์จันทร์ถึงอาทิตย์มากินได้เลยจ้า ร้านแคนนาบิดแคนนาบิดถ้าไม่ว่างมากินก็สั่งไปกินก็ได้นะจ๊ะค่ารถคิดตามระยะทางโทร 0816304622 หรือจะไลน์มาสั่งก็ได้ @leena.gang @leena.gang ไลน์มี @leena.gang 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 จ้า ไลน์ชื่อ Khaohod ค่ารถคิดตามระยะทางนะจ๊ะมีก๋วยเตี๋ยวหมู50 บาทก๋วยเตี๋ยวไก่50 บาทก๋วยเตี๋ยวเนื้อ70ก๋วยจั๊บยวน60เย็นตาโฟ50เกี๊ยวน้ำหมูแดง50นะจ๊ะแล้วก็ก๋วยจั๊บหมูกรอบ60ค่ะ มากินได้เลยค่ะหรือจะอันนี้นะคะมาม่าหม้อไฟมาม่าหม้อไฟหม้อละ180 บาทจ้า มาม่าหม้อไฟนะจ๊ะมีบะหมี่ให้3ก้อนจ้ามีมะนาวมีเครื่องปรุงให้นะจ๊ะ หม้อละ180มากินได้เลยจ้ามากินได้เลยจ้า ร้านแคนนาบิดแคนนาบิดแคนนาบิดอยู่ทางเดินระหว่างใบหยก1เป็นใบหยก2บ้านเลขที่ 120/112 จ้าอันนี้จะให้ดูนะจ๊ะนี่ไข่ไข่ไข่นี่ มาม่ามาม่า มีหมูสับด้วยนะคะมีหมูสับด้วยนะคะหมูสับนี่เห็นไหมคะหมูสับเห็นไหมคะ เดี๋ยวแม่จะรีบตักหมูกรอบขึ้นมาก่อนนะคะเดี๋ยวมันจะแบบ มันจะไม่กรอบเพราะมันต้มนานไปมันจะเป็นหมูต้มนะคะเดี๋ยวแม่ตักหมูกรอบขึ้นมาก่อนค่ะ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นหมูต้มไปนะคะ นี่ค่ะเห็นหมูกรอบไหมคะ หมูกรอบค่ะเอาขึ้นมาก่อนค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นหมูสับนะคะหมูสับนะคะ ไข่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 เป็นยางมะตูมมาขึ้นมาก่อนค่ะ ไข่ค่ะ นี่มีหมูสับด้วยเห็นไหมคะเห็นไหมคะเดี๋ยวจะหมูสับขึ้นมาก่อนค่ะเดี๋ยวมันจะแข็งไปค่ะ นี่นี่นี่หมูสับเห็นไหมคะเอาขึ้นมาก่อน เดี๋ยวมันแข็งเกินไปค่ะ เมื่อกี้มันล้นนะคะ มันล้นค่ะ มีเล้งให้ด้วยนะคะ มีเล้งให้ด้วยค่ะมีเล้งให้ด้วยค่ะมีเล้งให้ด้วยนะคะ ไข่ เห็นไข่ไหมคะไข่ไหมคะ โอ้ไข่น่ากินไข่น่ากินเห็นไหมคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะมาซดละว่าใช้ได้หรือยังน้ำมัน มากินกันจ้า FC ที่น่ารักทุกท่าน กำลังอร่อยเลย ไข่ไข่ไข่ เดี๋ยวตักไข่เนี่ยเห็นไหม เป็นยางมะตูมเลย ไข่ไข่ไข่ อาปากจ้าอาปากจ้า ปลาเช่มากินแล้วสุกัญญา มาม่าต้มยำหม้อไฟเนี่ย หม้อละ180มาสุกัญญาลูกรักมากินแล้ว นี่เราก็ใส่มาม่าลงไปนะคะ ใส่มาม่าลงไปค่ะใส่ทีละก้อนใส่ลงไปเยอะเดี๋ยวมันอืดมันไม่อร่อยนะคะ หมูกรอบเอาขึ้นมาก่อนค่ะเดี๋ยวมันไม่กรอบค่ะ นี่ มีเล้งด้วยมีหัวไชเท้าด้วย มากินได้เลยค่ะมากินได้เลยค่ะ สายใต้มาตึกใบหยกไม่ไกลหรอกค่ะมาได้เลยค่ะ มันมีรถไฟฟ้าหรือเปล่าอ่ะฉันก็ไม่รู้นะ มาได้เลยไม่ไกลหรอกค่ะมากินได้เลยค่ะ อร่อยมากเลยเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูนะคะ แม่จะตักบะหมี่ขึ้นมานะคะ อุ้ย <laughs> ไฟแม่งลวกมือค่ะยังไม่สุกค่ะให้มันสุกกันนิดหน่อยไฟแม่งลวกมือค่ะ น้ำทับทิมค่ะเหลือกี่ลูกคะ
น่าจะประมาณ6ค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ